ไหนเนี่ย จ๊ะเอ๋จระเข้เล็กอยู่ไหน รอด้วยไปไม่ถูกเลย อยู่ไหนครับ เอ้าอยู่นี่เองเหรอ อ้าวไปคานไปเลย คานไปเลยโอ้ยไปโน่นเลยเหรอ ว้ายย่าไปไม่ได้เลยนะย่าไปไม่ได้เลยนะอุ้ยทำยังไงทำยังไงบอกย่าด้วย ทำยังไงทำยังไง หึ ทำยังไง ทำยังไงทำยังไง ทำยังไงโอ้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ทำยังไงเนี่ย กระดึบกระดึบไปยังไงเนี่ย คานไปยังไงเนาะจระเข้มันคานไปไหม จระเข้มันคานแบบไหนคานให้ย่าดูสิ คานสิ คานยังไงโอ้มันไปอย่างนั้นเหรอ โอ้ไป ไปโน่นเลยเหรอ อ้าวไปโน่นเลยอ้าวไปแล้วนะไปแล้วนะจระเข้น้อยไปแล้วนะจระเข้ใหญ่จะตามไปแล้วนะอุ๊ อุ๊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  เอ้าจระเข้น้อยลุกขึ้นละ เข้าไปอยู่ในถ้ำแล้ว
กล่องแล้ว
ถ้ำแล้วเหรอ
หมดแล้ว
มืดแล้วด้วยเหรอ